นี่ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่านั่งลงครับเดี๋ยวครูจะอธิบายรายละเอียดในเรื่องของการเรียนวันนี้นะครับ นะกีฬาสีก็ จบไปหนึ่งขั้นตอน กีฬาสีปีนี้มีผิดพลาดตรงที่ การอ่านการรายงานของประธานการเนาะ แกรีบกล่าวก่อนธงชาติยังไม่ขึ้นเลย นะครับแล้วเดี๋ยวเทศบาลผู้ปกครองจะคุยกันแต่วันนี้สำหรับวันนี้เดี๋ยวครูจะให้เรียนในเรื่องของการชูด ลูก นะครับชูดลูกเข้าตาข่ายไอ้แชร์บอลตะกร้าแชร์บอล นะครับ นะ ลักษณะการถือลูกถ่ายไปเด้อ ถ่ายสัก สิบสิบนาทีก็ได้สิบนาที นะครับนะ ผู้เห็นแต่ละคนเนี่ยเวลาชุดชุดแชร์บอลเนี่ย รีบชุดอ่ะถ้ายิ่งรีบชุดเนี่ย มันยิ่งให้ผิดพลาดเยอะอย่างเช่นกรณีที่กูได้บอลปุ๊บเนี่ยถ้าไม่มีใครกดดันนะ มันจะชุดได้ง่าย แต่ถ้าเรารับบอลปุ๊บมันวิ่งเข้ามาเลยเนี่ยกูเข้ามาเลยเราจะเราจะกลัวเราจะตกใจเหมือนที่เธอเหมือนบางคนที่เล่นแชร์บอลที่ไม่ค่อยได้เล่นเวลาเราวิ่งเข้าไปบีบเขาอ่ะบีบให้เขา คลายบอลออกไวๆ เขาจะตกใจเขาจะจะรีบขว้างบอลออกไปเรื่อยไปอ่ะเคยเห็นไหมที่รุ่นบอลป สี่ที่น้องเขาไม่เคยเล่นถ้าคนเล่นบ่อยๆจะนิ่งมากจับปุ๊บมือมาแย่งคุณหลบได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถหลบได้แต่ถ้าคนที่มันโดนมากระชั้นชิดเนี่ย แต่ยังมีอยู่นะพวกเราก็ยังมีอยู่ที่ประเภทแบบ ยกมือบังอย่างเงี้ยแล้วเราก็ชูดขึ้นไปสูงขึ้นไปอีกเพื่อจะให้มันหลุดจากมือไอ้ที่มันยกมือบังอะนะครับมันก็กลายเป็นลูกที่แบบว่าเหมือนเราขว้างลูกข้าม ไอ้รั้วอย่างเงี้ยสูงๆอย่างเงี้ย จริงๆมันไม่จำเป็นต้องขว้างตามเขาเขายกมือเราลอดก็ได้ได้หมดทุกอย่างนะครับนะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูการ
หายเราเขียนเลย
ตบมือดังๆหน่อย ก่อนเล่นเราก็ต้องมีการวอร์มก่อนนะครับหลังเสร็จเราก็ต้องมี cool down อันนี้ warm up แล้วก็ cool down เล่นกีฬาทุกอย่างอ่ะ ส่วนใหญ่เวลาเราเล่นกีฬาปุ๊บเราจะหยุดทันที นะแล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ยไม่ cool down นะกล้ามเนื้อมันก็ตึงอยู่นั่นแหละ พอตอนเย็นมาตกเย็นนักเรียนกลับไปบ้านมันก็จะ ปวดรู้สึกว่าหนักแข้งหนักขา นะ ต้องมีการ warm up การทรงตัวครับวอร์มแบบนี้เขาเรียกว่าการทรงตัว การทรงตัว ใครนิ่งนี่แสดงว่าทรงตัวได้ดี ประมาณสัก ห้านาทีแล้ว
ไม่เอาหมด เหมือน อ๋อจ้ะ
ได้แล้วถ้านักเรียนลงแล้วนักเรียนก็เป็นสองมือเหนือศีรษะอันนี้ต้องใช้ กะนิดนึงอย่างนี้ นะครับ
อ่ะไปไหน
นี่สองมือเหนือศีรษะนะครับ
จะเริ่มแต่
สองมือเหนือศีรษะ
ถูก
หลักง่ายๆคือเอาพยายาม ลงตรงหัวเขาอะคือไม่ต้องไปสนใจ กะว่าหัวอยู่ไหนไปตรงนั้นแหละ นะครับ ต่อไปก็พอนักเรียนลงแล้วปุ๊บนักเรียนก็ใช้สองมือก็ห่าง ระยะห่างไปอีกนิดนึง กว้างมือเดียว
โอเค
มือเดียวเหนือไหล่มือเดียวเหนือไหล่นะครับ ดูนะครับมือเดียวเหนือไหล่ เวลานักเรียนชูดหรือว่าขว้างบอลออกจากมือไปอ่ะ
ได้ได้ละ
นักเรียนต้อง follow มือไปด้วยคำว่า follow ก็คือ
จาก
กีตาร์
follow ก็คือ มือก็ต้องไปอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ยมันเป็นการบังคับทิศทาง นะครับ
ไอ้ลัง
สองมือ
ไอ้ลัง
นี่มือครูเห็นไหมครับมือครู follow ตามไปด้วย
พักมือเบา
ครับ นะสองมือเหนือศีรษะมันต้องใช้ลักษณะ การกะนิดนึงนะครับ หรือมือเดียว มือเดียวส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เราจะเล่น เราจะเล่นถนัดอะไรมากกว่ากัน
อืมก็ฝั่งนี้แล้วแหละ
แต่บางคนเนี่ยมันเล่นตรงนี้สองมือระดับอกโอ้โหออกแรงเยอะเพราะมันไกลเพราะจริงๆสองมือระดับอกเขาให้เล่นใกล้ๆแค่นี้ นะเขาเล่นใกล้ๆ ส่วนที่ลูกไกลๆที่เราไม่สามารถเข้าไปได้เขาบังหมดเนี่ย ชุดไกลไปเลย ครับชุดสองมือนะ เดี๋ยวครูจะให้เรียนทดสอบนะครับทดสอบสองมือระดับอกก่อนทีละคน นะครับทีละคนสองมือระดับอก ตรงนี้เดี๋ยวหาเก้าอี้มาหนึ่งตัว stop บังเดอร์ stop ด้วยเก้าอี้โน่นนะครับ การชูลูก ตะกร้านะครับลงตะกร้ามาเดี๋ยวครูจะให้เรียนฝึกปฏิบัติ นะครับมาเลยครับทั้งหมดจัดแถวด้านโน้นเลย โด่งๆหน่อยครับอย่าลืมว่ามันมีผู้ป้องกันตะกร้าอยู่ เราก็จะโดดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อันนี้แรงเกินนะครับอันนี้แรงเกิน แรงเกินนะครับดูด้วย อ่า ดูด้วยนะครับออกจาก รับเลยมือ นักเรียนช่วยแป๊บหนึ่ง นะครับมีผู้ป้องกันตะกร้าอยู่ ไม่ได้ครับอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ครับอย่าลืมว่ามีผู้ป้องกันตะกร้าอยู่ล่างไงเอาหัวเลยหัวครับ ก้าวด้วยไม่ไม่ถึงอย่างนี้โดนปัดหมดนะครับ ก้าวด้วยนะครับใครที่ครับ อ่าให้โด่งๆ ให้โด่งๆครับโด่งๆไว้ก่อนไม่ได้อย่างนี้โดนปัดแน่นอนนะครับบอกว่าโด่งๆไว้ก่อนบนบนหัวนู่น
โห
เอานะครับอ่าประมาณบนหัวในหลังนะครับเดี๋ยวหลังตัดเอา นะครับ บนหัวนะไม่ต้องไปดูตะกร้าเอาหัวอย่างเดียวเดี๋ยวเขาตัดเองหัวหัว โอ้เล่นกันหรอ
หัวนม
หัว ข้างบนเออเนี่ยอย่าลืมว่ามันมีผู้ป้องกันตะกร้าอยู่ นะครับ
ไอ้เฟิร์นเจ้าหัวนม
ผู้ป้องกันตะกร้าอยู่โด่งๆลองไปครับ
เอาหัวอะไรอ่ะ
อ่าสูงๆครับ ลอยย้อยเข้าไปเลยครับลงไปไม่ได้ครับอันนี้พุ่ง อย่าพุ่งนะครับ อ่านั่นแหละถูกต้อง สักหน่อยสัก หาเรียนข้างบนนู่นบนนู่นครับอย่างนี้ไม่มีหรอกนะครับ ผู้ชายดูด้วยนะอย่าเล่นกันด้วยอย่าคุยกัน ดูนะครับ หยอดข้างบนนู่น นะลองดูสิครับให้ได้สูงๆอย่างนี้เลย เอาดูครับ ฮึบอ่านและออก follow มือตามไปด้วย follow มือตามด้วย follow มือตามครับ follow มือตามด้วยโด่งๆเกือบไม่ถึง แรงอีกนิดนึงใครที่ใครที่รู้ตัวว่าไม่แรงก็ก้าวด้วยนะครับก้าวช่วยด้วยก้าวช่วยด้วยโด่งๆข้างบนนู่น บนบนนู่นไปเลย นี่ต่ำ สาเหตุที่ต่ำเพราะอะไร แทนคนที่คนที่ลูกพุ่งอย่างเงี้ยเพราะว่ามือมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะคือข้อมืออย่างนี้ แทนไอ้แทน มือต้องอยู่อย่างนี้นี่หนูมือเอาลงอย่างนี้มันก็ไปอย่างนี้เดี๋ยวมือแค่นี้พอแค่นี้พอ เออเก่งมากสุดยอดอย่างเงี้ย แค่นี้พอนะมือไม่ต้องไปหักลงมามากถ้าหักลงมากเนี่ยแค่นี้ก็หักอยู่
เดี๋ยวผมโซ่
นะครับ อย่าหักนะครับขึ้นข้างบนเลย เออปล่อยอย่างนี้เลย โด่งๆครับ อ่า หลังจะเปลี่ยนไหมคนถือเนี่ยจ้า แล้วแต่เอาเอาโด่งๆเถอะพักไปก่อนเฮ้ยเอาไปดิ เร็วๆครับแรงๆฮึบ นี่คุณลุ้น เอาเปลี่ยนครับเปลี่ยนเดี๋ยวก่อนนะโด่งๆข้างบนนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นายหลังเป็นคนปัดละ เดี๋ยวต่อไป ไกลไหมเปล่าขยับไปอีกเก้าที่หนึ่ง เก้าหนึ่ง มา เอาดูนะครับมือเดียว มือเดียวนักเรียนดูด้วย นะครับมือเดียวเหนือไหล่ก็อย่างนี้แหละ นะครับ มือเดียวเหนือไหล่ กะน้ำหนักให้ถูกนะครับเหนือไหล่ครับข้างบนเออ นั่นแหละ เหนือไหล่ครับเยี่ยมมาก ของแท้ครับ ระวังมือด้วยกระโดดมือต้องแรงๆนี่ครับนี่คนที่เคยเล่นแล้วจะรู้นะครับคนที่ไม่ค่อยได้ได้เล่นน่ะเอาดูนะครับ อ่าเยี่ยมมากเลยยอดสุดยอด อ่าเร็ว ก้าวด้วยนะครับ นี่นึกว่าจะไม่เข้า ก้าวด้วยนะครับแทนเวลาจะให้แรงต้องก้าวด้วย อย่างนี้แล้วก็ก้าวเลยมันจะได้แรง ได้ อ่าเร็ว แรงๆครับ แรงอีก อ่าเยี่ยม นี่ก็ก็เอามา ครับ ไม่ได้ครับ ฮึบ อ่า เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เยี่ยมมากครับอ่า อ่านั่นลูกนั้นเลยลางเอาลูกนั้นเลยลางลางเอาลูกนั้นต่อเลย ลูกนั้นเลย แม่นๆนะแม่นๆครับแม่นๆเล็งด้วย follow มือตามด้วยครับ follow ไปด้วย นักเรียน follow มือตามด้วยนะครับ follow มือตามด้วย
อีมัว
อ่า
อีมัว มีโคตรเบาอ่ะ
อะไรกี่ลูกก็ทำไปสิก็ส่งไปเรื่อยๆไปเลย
มันเนี่ยมึงเดียว
แม่นๆนะ แม่นๆนะครับ เออการน้ำหนักตัวดีๆตั้งใจ
นี่มันเบาหน่อย
ตั้งใจ อ่านั่นแหละโอเคจะได้เล็งด้วยลงเล็งที่ตะตะไอเล็งที่ตะกร้าอ่า เล็งที่ตะกร้าครับ เล็งที่ตะกร้าครับ ปึ๊บ ได้ มาตรงๆนะดูหัวเขานะ หัวเป็นหลักเป้าหมายหัวเป็นหลัก ฮึบ ฮึบ อ่า เราลูกไหนเนี่ยฮึบต่ำต่ำนะครับต่ำนะต่ำนะแทนไม่ได้นะแทน ต้องสูงกว่านี้ครับสูงโด่งๆดูหัวเป็นหลัก หัวเป็นหลักฮึบแน่ เรียนดูด้วยเอารับบอลหน่อย รับบอลอย่าเล่นกันครับเอามา ปึ๊บ อ่า follow มือด้วย follow มือตามด้วยครับ follow มือตามด้วย เออของแท้ ของแท้ของแท้ ของแท้ เอา จ้านะจ้านะ
เอาความมา
อ่า เยี่ยมมากเลยเนี่ยเนี่ยยัง เหมือน เอาดูการชุดเหมือนหญิงหญิงเขาฟ้างเมื่อกี้ได้เต็มแล้วน่ะสิบเต็มนะชุดแบบเขาฟ้างสูงเงี้ยนะ เอาเลยครับ อ่า อ่าเยี่ยมมาก ใครที่ไม่มั่นใจใช้ลูกวอลเล่เอานะครับมันจะเบาหน่อยอ่า ฮึบ อ่า พอแล้วเปิ้ลใคร อะไรครับ ถ้าท่านนำไปใช้ถ้าใครชุด ไม่เข้าออกนอกหรือในหลังตัดได้กระโดดตบห้าทีมาตรงนี้เลยด้านข้างเลยนะครับ ไปเลยเลยครับเริ่มเลยครับ ลูกไหนก็ได้ครับสองมือเลยก็ได้ครับ สองมือก็ได้มือเดียวก็ได้ อ่ากระโดดตบเลยครับ มาตรงนี้เลยครับกระโดดตบเลยห้า นับเลยครับนับด้วยนับด้วยครับ นับด้วยครับ
สองมือ
นับ กระโดดตบ อ่ากระโดดตบครับ
สูงไม่ได้
กระโดดตบครับ กระโดดตบครับฮึบอ่า ไม่เข้าก็ห้าแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก ไม่เข้าก็ห้าเอ้ยผ่านไป ผ่านผ่านผ่าน เอาระวังนะครับ อ่ากระโดดตบเลยครับ กระโดดตบเลยครับ กระโดดตบเลยครับ กระโดดตบครับ ฮึบ กระโดดหลบให้ได้ครับอ่ารอด อ่า ดูนะ หรือไม่งั้นก็สองมือก็ได้ ได้หมดนะครับ เฮ้ยรอดเว้ยเอา ฟางนี่ลูกสวยนะลูกสิบเต็มเออเนี่ยพลอยสิบเต็ม
ว่าผมว่าผมจะตาย โอ้ยอย่างฟุตบอล
เอาเลยครับ
ฟุตบอล
เอาเลยครับไหนก็ได้ครับ เอาให้เข้ากันแล้วกัน ฮึบเฮ้ยสวยไว้ลูกนี้ ลูกอย่างเงี้ย ฮึบอ่า
ว่ามันง่ายฟุตบอล
ฮึบ ตามมา ฮึบเอ้ยรอดไว้นี่
มึงอย่างมึง
เอาใหม่ดิ นี่มันปหกนะ หน้าเขาต้องเรียกหัว
มาเลยมาเลยมึง
แพ้เอาไหม มันมีด้วยเหรอ คุณนึกว่าคนปสองเป็นนะนี่คนปหกแล้วเนี่ยเอามาดิ อ่ารอดครับ รอดเร็วขยับไปแต่ว่าปีเร็ว อ่ามันไม่เอาแล้วรอดไป ไอ้ลังบุดีรถไปเนี่ย อ่าโดดเก่งไหมครับ
อย่าอย่ามาโดนหัวกู
ฟอลโล่มือตามด้วยลูกอ่าฟอลโล่มือตามไปด้วยนะครับ ฟอลโล่มือตามไปด้วย ถ้ามีถ้ามันถ้ามันนั่นก็หยุดเนอะถ้ามัน